เป็นเพียงทางผ่านครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจัดทุกอย่างให้ง่ายๆให้เหมาะสมสำหรับเรา วิชาสมาธิเหล่านี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูดเสมอนะครับว่า ท่านได้รับจากหลวงปู่มั่นมา เมื่อท่านได้ได้ท่านได้รับมาแล้ว หลวงพ่อหวงแหนเป็นอย่างมาก อยากถ่ายทอด ไม่อยากให้เกิดการผิดเพี้ยน อยากสร้างประโยชน์ สร้างความสุขให้เกิดกับพวกเรา ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเราได้มีโอกาสเข้ามาแล้ว ผมอยากจะให้ท่าน ลองนึกไว้สักนิดหนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจให้มั่นว่า ณวันปฐมนิเทศแห่งนี้ ท่านได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อวยพรให้ท่านเรียนจบ ท่านได้มองเห็นว่าทำไมมีคนเสื้อฟ้าต่างๆนานา มีพี่เลี้ยงเขาร่วมเข้ามาก่อให้เกิด พลัง ให้การอำนวยความสะดวกเรา ทำไมคนเหล่านี้เขาช่างเสียสละเหลือเกิน ทำไมคนจำนวนมากในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต ถึงอยากจะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้เหลือเกิน แล้วหลายท่านก็เข้ามาศึกษา หลายท่านเรียนจบปริญญาเอกทางด้านของพุทธศาสนายังเข้ามาศึกษาด้วยซ้ำไป วันนี้โอกาสเหล่านี้เท่าเทียมกันสำหรับท่าน โอกาสเหล่านี้จะก่อให้เกิดประโยชน์และความสุข โอกาสเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยบังเกิดขึ้นมาก่อนและเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันอธิษฐาน ตั้งใจ ตั้งมั่น ฝังจิตของเราว่าเราจะทำให้จบให้ได้ ท่านครับ ประโยชน์และความสุข มีครูบาอาจารย์หลวงพ่อบอกแล้ว เมื่อมีครูมาแล้ว มีการแนะนำแล้ว ที่เหลืออีกสองข้อคือการปฏิบัติกับปฏิเวท ตัวการปฏิบัติก็คือท่านต้องลงมือปฏิบัติเอง ส่วนการปฏิเวทคือผล สัมฤทธิ์ที่ท่านจะได้จากการปฏิบัติอยู่ที่พวกเราเองแล้วครับ นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ผมจึง อยากจะกล่าวกับพวกท่านว่า ยินดีกับพวกท่านจริงๆ และในนามของมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผมขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่บ้านของพวกเรา บ้านที่มีวิชา บ้านที่มีความสงบ บ้านที่มีความสุข บ้านที่มีความเมตตาต่อกัน บ้านนี้แหละครับ ที่จะเป็นรากฐาน ที่จะเป็นรากแก้ว ที่จะต่อยอดก่อผล สร้างประโยชน์ให้พวกเราได้รับความสุขความสำเร็จความเจริญสมกับที่พวกเราได้ตั้งใจไว้ ผมขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และขอให้ความปรารถนา อันเป็นในทางธรรม อันเป็นในทางที่ก่อให้เกิดเกิดประโยชน์และความสุขของทุกท่านประสบความสำเร็จ ได้รับผลนั้นพึงปรารถนาทุกประการครับกราบขอบพระคุณครับ